วันนี้มาเรียนทำคุกกี้เนยกันค่ะ ส่วนผสมและปริมาณก็จะมีอยู่ใต้คลิปนะคะ เราจะเอาส่วนผสมที่หนึ่งมีแป้งว่าว เกลือแล้วก็ผงฟูมาร่อนรวมกันค่ะ นี่เป็นส่วนผสมที่สองค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่ง เนยและไข่ไก่ เราจะเอาน้ำตาลไอซิ่งกับเนยไปตีให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ไข่ไก่ทีละฟองค่ะ แล้วเราก็จะตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีจนเนื้อเนียนละเอียด เราก็เอามาเทใส่ในส่วนผสมส่วนที่หนึ่งนะคะ ที่เราร่อนเอาไว้ก็คือแป้งอเนกประสงค์ผงฟูแล้วก็เกลือค่ะ เอามาเทรวมกันแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป พร้อมทั้งกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะมาตักใส่พิมพ์นะคะ นี่ก็คือพิมพ์ที่เราจะเอามากดให้คุกกี้เป็นรูปต่างๆค่ะ ก่อนที่จะกดคุกกี้เป็นตัวเราก็ต้องเอาถาดมาทาเนยขาวก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาอบแล้วจะได้ไม่ติดค่ะ เราก็มาตักแป้งที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ตักใส่ไปในพิมพ์นะคะ เวลาใส่ไปเราก็ต้องค่อยๆกดให้เนื้อแป้งแน่นดีนะคะ ข้างในอย่าให้มีเป็นเป็นโพรงอะค่ะ ต้องให้แน่นเลยค่ะ เวลาที่เรากดแป้งออกมาจะได้ไม่มีเป็นฟองอากาศนะคะ จะได้เป็นรูปร่างที่สวยค่ะ พอเรากดคุกกี้เป็นตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบคุกกี้นี้ด้วยอุณหภูมิของเตา หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยสังเกตว่ามีกลิ่นหอมๆออกมาแล้วเราก็เปิดดูนะคะ ถ้าเนื้อข้างใต้ของคุกกี้เป็นทรายๆอย่างนี้ก็สุกแล้วนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุกกี้เนย ไม่ยากเลยค่ะ มาเรียนด้วยกันนะคะ